สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับ sahayhnan The Holster วันนี้แนะนำซองปืนของ BERETTA นะครับ เป็นซองพกเก็บใส่ในกระเป๋านะครับ ตามลูกค้าแบบตามลูกค้าสั่งนะครับ เป็นซองของ BERETTA FS เก้าสิบสอง นะครับ เก้าสิบสอง FS นะครับ อันนี้ลูกค้าสั่งแบบนี้นะครับ ขออนุญาตนะครับ อ่า ขออนุญาตไม่ถอดตัวปืนนะครับ เพราะว่า ถ่ายถ่ายคลิปกล้องมือเดียวนะครับ ชิ้นงานทำตามลูกค้าสั่งนะครับ กดแบบถ้าท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามได้นะครับนี่สามารถใส่เข้าไปข้างในนะครับ แล้วก็ ล็อกได้นะครับ สามารถสอบถามได้ตามเพจ Facebook ที่มีให้นะครับ ขอบคุณครับ